หลังจากที่ผมได้ศึกษาหาข้อมูลมาเป็นระยะเวลา1 ปีเหตุผลง่ายๆครับ ง่ายๆและชัดเจน ผู้หญิงเหล่านั้นต้องการเงินครับ ต้องการเม็ดเงิน เพราะมีผู้บอกกับเธอเหล่านั้นว่า ถ้าเดินทางไปขายบริการที่ประเทศญี่ปุ่นจะมีเม็ดเงินเฉลี่ยเดือนละ 200,000 300,000 500,000 บาทต่อเดือน ซึ่งนั่นหมายความว่าจะมีเม็ดเงินเข้าสู่กระเป๋าของเธอปีละนับล้านบาท นับล้านบาทบางคนก็ได้เป็นหลายล้านบาท ซึ่งตัวเลขเหล่านี้จะทำให้ผู้หญิงที่ยากจนและต้องการเม็ดเงินเป็นล้านล้านบาทซึ่งไม่สามารถจะหาในเมืองไทยได้เลย ทำงานกินเงินเดือน 2-3 หมื่นไม่พอใช้ขายบริการในประเทศไทยครั้งละ 3,000 5,000 ไม่พอใช้ ด้วยเหตุผลนี้ เม็ดเงินจึงเป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงไทยหลายคน เปลี่ยนแนวความคิดเปลี่ยนวิถีชีวิต ขึ้นเครื่องบินมุ่งหน้าไปค้ากามข้ามชาติ อย่างประเทศญี่ปุ่น หลายคนประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในคำพูดของผมอันนี้ก็หมายถึงว่าได้เม็ดเงิน ได้เม็ดเงิน หลายล้านบาท บางคนได้เป็น10 ล้านบาท แต่บางคนก็ล้มเหลว นอกจากไปขายบริการแล้วก็ไม่ได้เม็ดเงินดังที่วาดหวังไว้ ยังต้องเสียตัว บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต ถูกฆาตกรรม ฆ่าตัวตาย ถูกมะมะซังถูกแม่เล้าถูกยากุซ่าถูกผู้มีอิทธิพลหรือผู้ที่ประกอบธุรกิจค้ากามข้ามชาติ มีการทรยศหักหลังบิดเบี้ยว ไม่เป็นไปตามข้อตกลง หรือข่มขืนบังคับขืนใจให้กระทำธุรกิจค้ากามแบบไม่สมยอม คือทำอยู่นอกเหนือข้อตกลง ซึ่งทำให้เกิดการขัดแย้งและก็จบลงด้วยโศกนาฏกรรม นั่นคือความตายครับ เห็นหรือยังครับคุณผู้ชม ว่าเม็ดเงิน มีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์ คนบางคนแสวงหาเงินโดยการคดโกงฉ้อราษฎร์บังหลวง คนบางคนฉกชิงวิ่งราว คนบางคนปล้นสะดม แต่คนบางกลุ่ม ซึ่งอ่อนแอ ไม่รู้จะไปทำวิธีใดขบวนการใดถึงจะหาเม็ดเงินได้ ต้องขายชีวิตตัวเอง ขายเลือดเนื้อและจิตวิญญาณ นั่นคือการขายบริการทางเพศของผู้หญิงผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้น วันนี้ผมจะมาพูดควบคู่กันในหลายๆประเด็น 1. ทำไมผู้หญิงไทยไปขายบริการที่ ต่างประเทศ ค้ากามข้ามชาติ 2. ทำไมผมถึงหยิบหนังเรื่องกลกามแห่งความรักหรือ Twilight in Tokyo มาสร้าง 3. เงินที่ทุกคนแสวงหานั้น จริงๆแล้ว ให้ความสุขให้ความเป็นอมตะ ต่อการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้จริงหรือไม่ ครับผมจะมาพูดถึงรายละเอียดนี้ ทีละขั้นตอน ก่อนที่ผมจะดำเนินรายการลึกไปกว่านี้ ผมขอพูดถึงแรงบันดาลใจในการที่ผมหยิบภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรักมาสร้าง มีหลายปัจจัยครับ มีหลาย factor ที่ทำให้ผมต้องหยิบภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาทำ ดังที่ผมไล่อารัมภบทมาในช่วงต้น สิ่งหนึ่ง ต้องขอทำความเข้าใจกับคุณผู้ชม Love Channel ด้วยก่อนหน้านี้ ผมไม่ได้ถูกฉายาว่าเป็นผู้กำกับหนังโป๊หนังเซ็กหนังเรทอาร์ใดๆทั้งสิ้น ผมถูกตั้งฉายาว่าเป็นจอมซาดิสของวงการภาพยนตร์ไทยเพราะผมสร้างภาพยนตร์สงครามมาตลอดชีวิตของผมนั่นคือตั้งแต่สัตว์สงครามมหาราชดำจางซีฟูแหกนรกเวียดนามนักรบประจันบานกัมพูชาหนึ่งนรกโลกัน ตลอดจนมาถึงนักรบประจันบาน และก็อุบัติเหตุผมสร้างภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการต่อสู้เกี่ยวกับสงครามทุกสงครามการต่อสู้ทุกรูปแบบ จะพูดตรงๆก็คือผมถึงจุดอิ่มในการทำภาพยนตร์ที่พูดถึงการต่อสู้ของลูกผู้ชาย ผมอยากหยิบประเด็นการต่อสู้ของเพศหญิงขึ้นมาบ้าง และผมรู้ว่าการต่อสู้ของเพศหญิงมีเรื่องน่าสนใจอยู่ในโลกนี้มากมายที่สามารถจะหยิบมาสร้างเป็นภาพยนตร์ เป็นประเด็นที่น่าสนใจได้แต่ในช่วงนั้นแหละมีเหตุการณ์เรื่องการค้ากามข้ามชาติที่ประเทศญี่ปุ่น ลือกันกระฉ่อนทั้งวงการว่ามีผู้หญิงไทยไปขายบริการเป็นจำนวนมากนับหมื่นๆคนต่อปี ผมเลยไปศึกษาหาข้อมูลก็พบความจริงว่ามีผู้หญิงจากรากหญ้า หลายจังหวัดในประเทศไทยอย่าไประบุเลยถ้ามาส่วนใหญ่มาจากไหนก็กระจายกระจายกันไปผู้หญิงที่มีความรู้การศึกษาแค่ป.4 ม.6 หรือจบปริญญาตรีก็มี ทำไมพวกเธอเหล่านั้นถึงยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างยอมทิ้งมาตุภูมิแผ่นดินบ้านเกิดเพื่อเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อยอมไปให้ คนต่างชาติเสพกามเสพสังวาสเธอโดยไม่รู้สึกขยะแขยง เพราะเงินตัวเดียว เพราะความยากจนทำให้ทุกคนหนีตัวเองถีบตัวเองออกไป ผมมองดูแล้วประเด็นนี้เป็นประเด็นสงครามชีวิต เป็นประเด็นที่ตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็น่าสนใจมากกว่าการทำหนังสงครามด้วยซ้ำไป ถูกต้องครับ การทำสงครามชีวิต เป็นเรื่องที่น่าสนใจกว่าการทำสงครามรบราฆ่าฟันกันแบบขั้นพื้นฐาน ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงแสวงหาข้อมูลแล้วก็ได้เอกสารได้ข้อมูลได้ไปสัมภาษณ์ผู้หญิงที่เคยเดินทางไปขายบริการที่ประเทศญี่ปุ่นกลับมาได้ไปได้คุยกันสนทนาวิสาสะแล้วก็ขอให้เปิดเผยเท่าที่เปิดเผยได้ ก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจว่ามีผู้หญิงไทยที่ไปขายบริการเหล่านั้นน่ะ เป็นเศรษฐีกลับมาก็หลายคน ลำบากยากจนล้มหายตายจากก็เป็นจำนวนมากมากกว่าครับ ทำให้ผมวิเคราะห์ว่า หนึ่งคนเราเนี่ยเมื่อต้องการเงินแล้ว ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อแสวงหาเพื่อจะได้เม็ดเงินนั้น ให้มันได้ดังตั้งใจได้ดังหวัง แต่การบริหารจัดการเงินสำคัญกว่าครับ มีผู้ให้ข้อมูลบอกว่า มีผู้หญิงไปขายบริการแล้วก็ได้เม็ดเงินเป็นล้านล้านบาท แต่ชั่วระยะเวลาแค่ พริบตาเท่านั้นเอง เม็ดเงินเหล่านั้นก็อันตรธานหายไปหมดแล้ว ได้เงินมา5 ล้านบาท2 เดือน3 เดือนเงินหาย5 เดือนเงินหายหายไปไหนครับ เพราะผู้หญิงที่ยอมขายจิตวิญญาณตัวเองขายสังขารขายชีวิตตัวเองเหล่านั้นเขาไม่มีความรู้เรื่องการบริหารจัดการ อันนี้คือปัญหาสำคัญ เห็นไหมล่ะครับว่าการหาเงินก็เป็นเรื่องยุ่งยากอยู่แล้ว การที่เราจะแสวงหาทรัพย์สมบัติเข้ามาใส่ตัวเรา เป็นเรื่องที่ยุ่งยากลำบากต้องพีชีพต้องพีจิตวิญญาณต้องขายเนื้อขายตัว แต่เมื่อได้มาแล้ว การบริหารจัดการให้เม็ดเงินเหล่านั้นให้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นคงอยู่และสามารถที่จะยังชีพเราได้จนต่อชีวิตเป็นเรื่องที่ยุ่งยากกว่า ผู้หญิงไทยที่เดินทางไปขายบริการยังประเทศญี่ปุ่น ส่วนมาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เรื่องการบริหารจัดการเม็ดเงินที่ได้มา บางคนหลงผิดไปติดยาบางคนหลงผิดเอาเม็ดเงินเหล่านั้น ไป ซื้อบริการจากผู้ชายอีกต่างหาก โสเภณีบางทีก็ถูกกดดันทางเพศเมื่อกลับมาเมืองไทยแล้วก็เอาเงินไปปนเปื้อผู้ชายตัวเองรักเงิน3 ล้าน 5 ล้านที่หามาในช่วงระยะเวลาปี2 ปีมันหมดไปกับผู้ชายเร็วๆหรือกับสามีที่มาได้ เพราะเม็ดเงินซื้อมาเหมือนกัน เงินมาทางไหนก็ออกไปทางนั้น แต่สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในภาพยนตร์เรื่องกฎกามแห่งความรัก เป็นประเด็นสำคัญคือ ไม่ใช่ท่าเสพสังวาสในภาพยนตร์ของผม กลกามแห่งความรักผมต้องการชี้เห็นว่าเมื่อคนคนจนคนหนึ่งนางเอกของผมเนี่ย เลียวโกะ หรือแวววลีนำแสดงโดยคุณดารินกรสกุล เป็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่เมื่อเดินทางไปขายบริการทางเพศที่โตเกียวประสบความสำเร็จในระยะเวลาสั้นสามารถหาเม็ดเงินได้เป็น10 ล้านในช่วงระยะเวลาปี2 ปีเท่านั้นเอง แต่คนที่มาจากความยากจนมาจากพื้นฐานของการไม่รู้จักการบริหารจัดการเม็ดเงินก็ได้ส่งเม็ดเงินนับล้านเหล่านั้น ส่งกลับไปยังประเทศไทย พ่อซึ่งยากจนทำไร่ไถนาเมื่อมีเม็ดเงินล้านเข้ามา เคยฝันว่าจะซื้อที่ดินเพื่อทำไร่ทำนา แต่เมื่อมีเม็ดเงินเข้ามากลับเอาเม็ดเงินนั้น ไปชนไก่ไปเล่นการพนัน ทำบ่อนการพนันทำให้หมดเนื้อหมดตัว น้องสาวของตัวเอกของเรื่อง ซึ่ง จบการศึกษามีการศึกษาขั้นต่ำก็คือแค่ป.4 ป.7 แต่เมื่อมีเม็ดเงินเข้ามาจากพี่สาวซึ่งไปขายบริการที่ ญี่ปุ่น ก็เอาเม็ดเงินเหล่านั้น มาใช้ในการศึกษาเล่าเรียนเข้ามาเรียนในกรุงเทพมาเรียนพาณิชย์ แล้วก็เสียเนื้อเสียตัวต้องทำแท้งแล้วก็เสียชีวิต ถ้าไม่มีเม็ดเงินส่งเสียเล่าเรียนสูง ระดับพาณิชย์ระดับปวช ปวส ปริญญาตรี น้องสาวของตัวละครเลียวโกะหรือแวววลีก็คงไม่ต้องทำแท้งแล้วก็เสียชีวิต พ่อของเธอก็คงไม่มีเม็ดเงินเป็นล้านแทนที่จะไปซื้อที่ดินทำไร่ไถนาทำเลือกสวนเพื่อจะต่อยอดต่อทุนต่อไปกลับเอาเงินไปเล่นการพนันจนหมดเนื้อหมดตัวและเป็นหนี้เป็นสิน ขณะเดียวกัน ตัวแม่ ต้องไปบวชชี เห็นหรือยังครับจากครอบครัวจนๆครอบครัวหนึ่งในชนบทไทย เมื่อมีบุคคลหนึ่งในครอบครัวไปหาเม็ดเงินมาได้หลายล้านบาท แต่ไม่รู้จักการบริหารจัดการเม็ดเงินที่ได้มามากมายมหาศาล 4-5 ล้านบาทกลับทำลายครอบครัวที่ยากจนเหล่านี้